สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ นะ สวัสดีกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สมาชิกตั้งแต่ระดับแฟนตัวยงสูตรพิเศษขึ้นไป สามารถดูคลิปวิดีโอก่อนได้นะครับ ดูคลิปวิดีโอก่อนท่านอื่นได้นะครับ คำเตือนนะครับ ช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอป ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บใดๆทั้งสิ้น นะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ถ้าท่านมีแนวทางมีสูตรที่เป็นของตัวเองก็ใช้ของตัวเองเป็นหลักได้เลยนะครับ ผมไม่การันตีผมไม่ฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะผมทำตามสูตรที่คำนวณย้อนหลัง นะครับ ถ้าสูตรใหม่ผมก็จะบอกว่าสูตรใหม่ ถ้าสูตรเก่าที่ใช้มาจากงวดที่แล้ว ผมก็จะบอกว่ามาจากงวดที่แล้ว ซึ่ง คลิปนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นสูตรเก่า ที่ใช้มาจากงวดที่แล้วครับ จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติม จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ หลักหน่วยครับ หลักหน่วยบนนะครับ หรือหลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง นี่เว้นเบิ้ลมา3งวดแล้วนะครับ ลุ้นนะผมอยากให้เบิ้ลอีก ผมคิดว่า กว่าจะถึงสิ้นปีเนี่ยน่าจะมีเบิ้ลอีกนะมันก็หลายงวดนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเบิ้ลอีกอ่ะ มาดูหลักหน่วยกันครับ605มาตัวรอง มาตัวรองผมก็ถือว่ามาครับ เพราะผมวิเคราะห์ มา มันก็อาจจะแปลกประหลาดนะครับสำหรับช่องนี้ก็คือ เน้นไปที่การวิเคราะห์ เน้นไปที่การวิเคราะห์ เดี๋ยวผมดูดับก่อน ต้องดูดับคู่ด้วยนะครับ ดูดับคู่ เลขดับคู่ไปด้วย เพราะว่า เลขดับเข้าหรือเปล่า ดับอยู่ไหม เห็นไหม ดับอยู่ เห็นไหมครับ หลักหน่วยเมื่องวดที่แล้วครับ72603นี่ดับหลักหน่วย เห็นไหม 7 6 2เหลือ8กับ5เห็นไหมล่ะ ผมก็บอกแล้ว ก็เหลือ8กับ5ตัวเด่น8รองคือ5ตามที่ผมบอกเลยนะครับ นี่แหละเป็นสูตรเก่าสูตรที่จะดับใหม่ก็คือ ที่จะปรับปรุงแก้ไขนะก็จะเป็น อาจจะเป็นสูตรใหม่หรือยังไงต้องรอติดตามนะครับหลัก10กับหลักร้อยเนี่ยผมก็จะปรับปรุงก็ได้ครับ ปรับปรุงคือปรับยังไง จะให้เป็นเลข5ก็บวก3เข้าไป เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเลข5มันก็จะชน2ตัวคือ8กับ5ตัวนี้ก็5แต่ก็ยังชนตัวเดียวตัวนี้บวก3เข้าไปก็จะเป็น9ชน2ตัวชน2กับ9ตัวนี้บวก3เข้าไปก็จะเป็น6ก็ชนตัวเดียวบวก3เข้าไปอันนี้ก็จะเป็น2ก็ชน2ตัวชนไม่เกิน2ตัวถ้าบวกเข้าไป ถ้าทำให้มันตรงกับงวดที่ผ่านมานะ เดี๋ยวมาดูกัน สูตรที่1ครับ หลักร้อยครับ คือเลข 6 <coughs> ครับ บวกครับหลัก10บนครับเลข0 6บวก0เป็น6บวก1 7บวก1 8บวก1เป็น9 6 7 8 9เรียง สูตรเก่าอันนี้ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับสูตรนี้ ดูสูตรที่2หลัก10บนครับ0บวกหลักหน่วยบนครับ5บวกเลข9คงที่ครับ เป็น5เป็น14บวก4ครับ เป็น8เป็น4กับ8นะครับ ชนตัวไหนครับ ชนตัวเดียวเลข8ครับ ทุกคนถ้าบวกเพิ่มล่ะ ถ้าปรับ บวก3ใช่ไหม8บวก3เป็น11ก็คือเลข1ก็ชนตัวเดียวอยู่ดีชน8ผมก็จะยึด8เป็นหลัก นี่ ผมจะเขียนก่อน เบื้องต้นคือ8นะครับ ตัวรองอ่ะ6 7 9 1 6 7 4 9 1 สูตรที่จะมาแทนเด่น A9 พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน อาจจะไม่มีก็ได้นะครับเดี๋ยวรอชมทีหลังเพราะว่ายังไงสาระสำคัญก็คือ A8 แล้วก็เด่น 99% อยู่ดีนะครับที่กอดคอกันมาตลอดนะครับ นะถ้าได้สูตรแทน A9 ที่แบบน่าจะโอหน่อยอ่ะผมก็จะ ทำลงให้ดูนะครับ เพราะมันเด่นทั้ง3สูตรอ่ะ บางคนก็จะแบบทำไมมันเยอะจังอะไรเงี้ย8 6 7 4 9 1นี่คือภาพรวมทั้งหมดตัวเด่นก็คือเลข8ตัวเดียวจะมาหรือไม่ครับ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ ถ้าไปเทียบกับเด่น 99% แล้วก็ A8 เปิดเด่น 99% ให้ดู มีตัวไหนบ้างถ้า8นะครับมีครับ เบื้องต้น ไม่ใช่ตัวนี้ไหมเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เอาทิ้งก่อน เดี๋ยวหลงอีก ตัวนี้นะครับใบนี้ ใช่ไหมห่วยมันทำไมหลายใบจังทุกคนเอ้ยใบนี้ใบนี้ <laughs> เพราะมันมีแต่อันซ้ำๆกันเนี่ยมันเรียกมันวนอยู่ที่เดิมนี่ครับใช่ไหม8 9 0 7 1 8ตัวเด่นยังมีมา9กับ0มี9ตอนเนี้ย ผมพิกัดที่เลข0ใช่ไหม ผมคิดว่าเอา0มาลากใส่พวกนี้ทุกคนว่ายังไง เนี่ย08 06 07 04 09และ01ไม่มีแค่03กับ02ผมคิดว่าถ้า0นะ หรือทุกคนคิดว่า8มาไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้า8มา พวกนี้มาอีกแน่นอน ก็จะเป็นใบนี้เหมือนที่ผมทำให้ดู เห็นไหม ทุกคนแล้วถ้ามันออก08อ่ะ ตัวนี้นะเนี่ย นี่หรืออาจจะเป็นตัวนี้ ถ้า8มาตามนัดก็คือมาหลักหน่วยก็คือตัวนี้ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวรอง มันคือเลข1ที่เข้ามาใหม่ที่จริงเราไม่เอาก็ได้ เลข1คือเป็นตัวปรับสูตรเฉยๆ มันก็มันเนี่ยก็ทำกันไว้ เพราะว่าถ้าเอาเลข1ถ้าทำให้มีเลข1เนี่ยมันก็จะเข้ามาตลอดมันจะไม่หลุด นี่คือวิธีการที่ผมเทียบให้ดูโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสามารถคิดต่อยอดได้อะไรยังไงได้นะครับเดี๋ยวค่อยมันก็จะมีสูตร ที่ผมใช้เป็นองค์ประกอบนะครับขอบพระคุณนะครับก็คือทำเป็นสตอรี่แบบนี้แหละนะครับอาจจะไม่ได้สรุปโบ๊ะบะโบ๊ะบะเหมือนหลายๆที่ที่ท่านเคยไปรับชมรับฟังมานะครับขอให้โชคดีนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดครับสวัสดีครับผม